ลูกค้าออกรถใช้เงินเพียงแค่0 บาท ลูกค้าทำอาชีพพนักงานบริษัท ติดต่อมาจากเบอร์กลาง เบอร์ 0925629999 คุยเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ลูกค้าเตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์วันนี้ได้รับรถแล้วไปชมบรรยากาศเลย
ก็ รู้จักรถก็ติดต่อกับพี่วิวเนี่ยแหละครับ แล้วก็แกก็ช่วย ก็คือก็ได้คันนี้ก็ชอบอยู่ครับ เป็นซีวิก แล้วก็ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายครับ พี่เขาก็ช่วยจนผ่านครับ ก็ถ้าใครอยากออกรถก็มาริโอ้มอเตอร์ครับพี่
ใครที่อยากได้รถแบบนี้ไปใช้นะคะ พร้อมกับการรับประกันที่ทางเรามีให้นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่น้องเนยแจ้งไปตอนแรกเลย และทุกแพลตฟอร์ม มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ อย่าลืมมาหาเรานะ